Test Riding Solar Groove Urban 125 ลองขี่ครอบครัว 4 จังหวะ 125 ซีซี จากค่ายพระราม 9 โฉมหน้าของ Solar Groove Urban 125 โคมไฟหน้าทรงกลม หลอดไฟ LED ขนาบข้างด้วยไฟเลี้ยวหน้าฝาครอบสีส้ม ครอบบังแต่สีสวย โลโก้ยี่ห้อครบ บังลมหน้าสีขาว แฮนด์ไม่สูงและต่ำจนเกินไป สวิตช์ควบคุมระบบไฟฟ้า ฝั่งขวามือมีเท่าที่เห็นปลอกแฮนด์สีดำ แผงหน้าปัดเรือนไมล์สไตล์อนาล็อกมีทุกอย่างยกเว้นไฟบอกเกียร์ สวิตช์ควบคุมระบบไฟฟ้าที่แฮนด์ฝั่งซ้าย ตำแหน่งและหน้าตาของสวิตช์กุญแจจุดระเบิด ฝั่งซ้ายมีตะขอแขวนสัมภาระมาให้ด้วย เบาะนั่ง 2 ตอน แยกส่วนระหว่างกันชัดเจน เบาะนั่งคนขี่เปิดได้ทันที แต่จะมีกลไกล็อกฝาถังอีกชั้น อุ่นใจได้ ความจุถัง 3.5 ลิตร โลโก้ที่ฝากระเป๋าพร้อมที่ล็อกหมวกกันน็อกไฟท้ายและไฟเลี้ยวหลังฝาครอบสีส้ม เฉดสีดูลงตัวด้วยสีสัน two-tone บั้นท้ายเพรียวกระชับเติมอารมณ์คลาสสิกอีกระดับขุมพลัง 4 จังหวะ สูบเดียว 125 ซีซี คาร์บูเรเตอร์คลัตช์อัตโนมัติ 4 เกียร์ ส่วนคาร์บูเรเตอร์ติดตั้งอยู่ตรงนี้เหน็บคันสตาร์ทเท้ามาให้ด้วย รวมๆเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย คันเกียร์แบบตบทั้งหน้าและหลังส่งกำลังงานด้วยโซ่ ฝาครอบโซ่ หรือว่าบังโซ่แบบเต็มท่อนทำสีดำซึ่งเป็นของดีที่ไม่ควรถอดออก ตัวท่อไอเสียสีดำครอบทับด้วยกันความร้อนโครเมียม เสียงทุ้มนุ่มหรือช็อคอัพหน้า telescopic ครึ่งท่อน กระบอกช็อคสีเทา ดรัมเบรกหน้าติดตั้งฝั่งซ้าย ล้อซี่ลวดขอบ 17 นิ้ว ยางหน้าขนาด 2.25 ขอบ 17 แบบใช้ยางใน ช็อคอัพคู่หลัง สวิงอาร์มเหลี่ยมสีเทา ดรัมเบรกหลัง ล้อซี่ลวดขอบ 17 นิ้ว ยางหลังขนาด 2.50 ขอบ 17 แบบใช้ยางในเช่นกัน ส่วน feeling การขับขี่ ถ้านั่งปรับเล็กน้อย ไม่เมื่อยล้า แม้ขี่ทางไกล นั่งสบาย เร่งต้นและกลางติดมือ ปลายลุ้นยาวๆ ทรงตัวปานกลาง ด้านหลังมีอาการกระด้างเล็กน้อย เบรกพอใช้ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงพอรับได้ ติดตาม Solar Groove Urban 125 ได้ที่คอลัมน์แกะกล่องลองขี่ นิตยสารนักเลงมอไซค์ฉบับที่ 432 เดือนกรกฎาคมปี 67 พบกันใหม่ฉบับหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ